สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์แล้วครับ วันจันทร์ที่ 19เนาะครับเนาะครับ เดือนมกราแล้วครับ เดือนมกราก็ยังบ่ทันสิ้นเดือนแล้วครับเพิ่งกลางๆเดือนครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับเป็นตัวเลขของลาวครับ ลาวพัฒนางวดที่แล้วครับงวดที่แล้วทั้งเซียนนอนนาก็ฟันไปเนาะครับเนาะครับ8ครับ เลขที่ออกก็41 82 41ก็เป็นเลขล่างเนาะครับเนาะ41นี่สิเป็นเลขล่าง41เป็นเลขล่างเลขบนกับ82ครับเข้าใจอยู่ครับเนาะครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับ ครับสำหรับงวดที่แล้วงวดวันที่16ก็ลูดไปที่7กับ8ล่ะครับตัวเก่งของเพิ่นก็7ล่ะครับ ตัวรองกับ8เนาะครับเนาะครับ15 7 8ครับเลขที่ออกก็เป็น1 4 8 2ได้1อยู่ครับ1ก็ได้อยู่ครับสำหรับเลขวินครับ1ก็มาอยู่เนาะ ก็8ได้2ตัวมา2ตัว15นะครับมันออก5มันออก41 14 41แหละครับ ก็ใกล้เคียงอยู่ครับ สำหรับตัวจับคู่ก็มี70 75 78ตัวเก่งของเพิ่นครับ84 85 82ครับเข้า82เนาะครับเนาะครับมาเต็มๆแล้วครับ82ครับตัวนี้ครับ ได้82อยู่ครับสำหรับเลข6ตัว เลข6คู่นี่ครับถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะ182ก็บ่เข้าเลข3ตัวเพิ่นให้มาก็707 70 787 787ครับ เลขก็เดินดีอยู่ครับสำหรับ เซียนนอนนาครับ ก็ เดินดีอยู่เนาะครับ งวดที่แล้วก็ เลขที่ออกก็60บ่เข้าครับงวดที่แล้วได้0ตัวเดียวครับ ก็ สวยงามครับ ก็สิโชคสิหมานอยู่ละครับสำหรับผู้ติดตามทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ครับนี่เป็นตัวเลขงวดที่แล้วนะครับเด้อครับเอามาให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งไปนำกันพิจารณาครับ ว่าเพิ่นการเดินทางของเพิ่นเป็นจังใดครับ สวยงามบ่ครับเข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับสำหรับตัวเลขนะครับเนาะครับ งวดที่แล้วพุ่นนะครับเพิ่นให้4114มันออกงวดที่แล้ว มันออกงวดนี้ครับ14นะครับวันที่14มันออก4114งวดนี้ครับ งวดที่แล้วก็ เพิ่นให้มา1กับ4เต็มๆแล้วครับ1441แล้วครับ มาออกงวดนี้ครับมันออกงวดนี้ครับบ่เป็นหยังครับติดตามกันไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้อง โชคๆมันๆลำๆรวยๆไปนำกันครับ อันนี้คือตัวเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มักนะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับเพื่อความสนุกสนาน เพื่อความบันเทิงครับ ก็สำหรับปู่ขุนก็ยังว่าได้มาล่ะครับ ก็สิได้ไปเข้าไปถามเพิ่นอยู่ครับ สำหรับตัวเลขปู่ขุนครับ เป็นลาวเนาะครับเนาะลาวพัฒนา ครับ ลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่19 มกราคมครับ68 69ครับ ครับสำหรับตัวเลขรูดครับมาเบิ่งครับที่นี่สำหรับตัวเลขรูด วิ่งรูดครับเลขวิ่งเลขรูดครับ รูดไปที่9ครับ9กับ5เลยครับเด้อครับ9กับ5เนาะครับ ครับสำหรับเลขวินครับเอาไปวิน18 1895ครับ1895ครับ อันนี้เลข4ตัวเนี่ยเอาจับไปวินนะครับเด้อครับเอาจับไปวินเอา อันนี้เป็นเลขวิน ครับ เลขวิ่งเลขรูดครับ เลขวิ่งเลขรูดรูดไปที่5นะครับเด้อครับเป็นเก่งไปที่5ครับร่องเก้าครับ เป็น ครับ เอามาเบิ่งจับคู่ครับที่นี่จับคู่ก็มี51 51 59 59ก็อย่าลืมเลขเบิ้ลนะครับเด้อครับเพิ่นมาเพิ่นบอกว่าอยู่ครับเพิ่นซ้ำมาอยู่ครับ59แล้วก็58 58 85กลับเอาครับเพิ่นว่ากลับเอา90มักตัวใดก็จัดไปเด้อครับเด้อครับ97 98ครับ มีแค่นี้ครับ มีอยู่6คู่ เพิ่นให้มา6คู่3ตัวที่นี่3ตัวเพิ่นให้มาแบบนี้ครับเป็น99 995 995 985 เพิ่นเอาตัวนี้ 985 589 นี่ครับ กลับกันเอาครับ 985 ครับ ค่ะ ให้มาสองหางครับ สำหรับตัวเลข มีสองหางเนาะครับ อันนี้เป็นเลขสามตัวครับ สามตัว ครับ เซียนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับ เซียนนอนนาเขียนโลโก้เพิ่นกันครับ ครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มัก ผู้ชื่นชอบนะครับ ในตัวเลขลาวครับ เซียนนอนนาครับ จัดให้ครับ ชุดนี้ครับ เก่งไปที่ 59 59 59 51 ครับ 59 51 ตัวรองครับ 98 ก็เป็นตัวรองครับ เพิ่นให้มาสองรองครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นตัวเลขลาวพัฒนามื้อแลงนะครับ 2 ทุ่มครับ เอามาต้อนมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อครับ ขอให้พี่น้องเอฟซีโชคๆ หมานๆ สู่ผู้สู่คนครับ ผู้ชื่นชอบเด้อครับเด้อครับ ผู้ชื่นชอบ ผู้บ่มักก็ผ่านครับ สำหรับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ ทางช่องเซียงยาพาเลาะครับ ทางยูทูบนี่แหละครับ ครับ มีให้เบิ่งเป็นประจำมาเรื่อยๆ แหละครับ ติดตามกันครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ค่ะ เลขกับเขาอยู่ครับ งวดที่แล้วกับเขาอยู่เนาะครับ นี่เป็นงวดที่แล้ว เป็นงวดที่แล้วกับเขา 982 อยู่ครับ ได้ 82 อยู่เนาะครับ อันนี้เป็นงวดนี้ครับ งวดวันที่ 19 วันจันทร์นี่ครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ นะครับเด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ขอให้พี่น้องเอฟซีโชคๆ หมานๆ สู่ผู้สู่คนครับ เฮงๆ ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อครับ พ้อกันใหม่ล่ะครับ คลิปหน้าเด้อครับเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ